ก็สิไปซื้อเนี่ยมันแม่นบ่ที่จูดออกมานี่
แล้วให้ลูกบอก
ให้เราบอก
โอ้ให้ลูกบอก
บอกมา
หนูซื้อไม่ได้หนูบอกไม่ได้
ก็ให้ผู้ใดล่ะบอก
ก็บอกว่าให้ลูกเราบอก
นั่นเด้ลูกแล้ว
ลูกชายและลูกผู้หญิงมันมีสองคน
ลูกสาว
ว้ายพวกขานี่บอกพวกขากับลูกเพิ่นเด้อ
ทั้งชายทั้งสาว
ทั้งชายทั้งสาว
ทั้งชายทั้งสาวหนูซื้อบ่ได้ เขาบอกให้หนูบอกซื้อบ่ได้
เอาซื้อบ่ได้ก็บ่ต้อง
ซื้อบ่ได้มันสิขัดกันมันสิขัดกันซื้อไม่ได้
ว้ายก็มันก็บ่ได้ยากแต่ลูกหลานปู่เต็มบ้านเต็มเมืองก็บอกเขาไปให้ขับโพดไผเขาไปตัว
ให้ลูกบอก
อืมให้ลูก
สองแปด
บอกว่าให้ลูกบอก
ว้ายบอกมาที่ไหนตัวไหนละอีพ่อตัวมันถึงนี่มัน
บอกไม่ได้บอกว่า ให้ลูกบอกเออศูนย์ศูนย์
โอ้ย
โอ้แล้ว
ศูนย์ละบ่บาทเลยอืม
ให้ลูกบอก
ก็บอกไปแล้วเด้น่ะแม่นอยู่บ่
ให้บอก
แม่นอยู่บ่ล่ะ
ให้ย้
โอ้ยให้ย้ำสองแปด
ำบ่เว้าหลายบ่เว้าแล้วบ่เว้าแล้ว
ว้ายก็สองแปดหกก็ให้ย้ำก็สองแปดหกก็ให้จะได้สัก
ทายรางวัลที่หนึ่ง
ท้ายรางวัลที่หนึ่ง
ว่าจะให้บอกหลายค
โอ้ยพ่อคอยเอ้ยสาธุโปรดภัยลูกหลานบ่ยายาศูนย์ลูกซื้อเรียกบ่มีศูนย์จักโตใจเย็นๆนะอีพ่อเด้ออืมท้ายรางวัลที่หนึ่งเมนเมนแล้วเมนแล้ว อืมเอามันดังปังๆหมดเด้ออืมอืมอืมไปจังไหนอย่าให้ให้ขายหน้าขายตาลูกหลานเด้ออีพ่อมีชื่อมีเสียงคือหยังนี่ อืมอืมอย่าเฮ็ดให้ขายหน้าขายตาลูกหลาน
ได้มันเป็นตังก็
อืม
อีปูอยากกินหยังเนาะ
อยากกินหยัง อยากแห่อยากฟ้อนเขามาบ่
บ่อยู่ไปละ
โอ้ไปแล้ว
ไปแล้วให้ย้ำให้ลูกสาวย้ำ <laughs> ก็สองแปดหก
สองตัว
ฮะ
สองตัวเด้
เออก็แปดหกก็สองหก
บ่แม่เก้าหนึ่งสี่
เก้าหนึ่งสี่เก้าหนึ่งสี่
เลขลาง
เอาไป
บ่แม่นเก้าหนึ่งสี่
เก้าหนึ่งสาวเก้าหนึ่งสี่
เก้าหนึ่ง
บ่แม่นเก้าหนึ่งสี่
โมเมนเก้าหนึ่ง
บ่แม่น
โมเมนเก้าหนึ่งสี่
มันเป็นสองแปดหกแม่นบ่
โมเมนเก้าหนึ่ง
พ่อใหญ่
เก้า
เก้าหนึ่งสี่
อันนี้สิเป็นลางค่ะ
เออยังว่าเก้าหนึ่งสี่
เก้าหนึ่งสี่
ของเรา
เก้าหนึ่งสี่พี่น้อง
เก้าหนึ่งสี่พี่น้อง
อันนี้สิเป็นล่างเลยนี่
อืม
เพราะว่าสองหาย
แม่นสองหายไปแล้วเหลือแต่แปดหก
ค่ะ
เจ้าบ่เว้าเก้าหนึ่งสี่ออกมาจากเทียแล้วบอก
เออ
ให้ย่
โอ้ยผู้ขาพัดเริ่มนะโอ้ยจะเป็นลูกหลานปลูกพ่อ กระปึก
ขอโทษ
คิดแน่แม่
อุ้ยลืมลืมกระตกใจน้ำอีพ่อเบิ่งในเขาทัก
แล้วเว้าบ่ได้เว้าบ่ได้
โอ้ยโอ้ยลืมลูกลืมเว้า
เป็นหนัง
ค่อยฝันเก้าหนึ่งสี่พี่น้อง
ลืมเว้า
ค่อยลืมเว้า
แม่พะนะ
เว้าในแม่
โอ้เว้าแน่แม่บอกว่าเก้าหนึ่ง
ลูกคนบอกอยู่
แล้วก็ยังว่าให้ลูกสาวบอก
เจ้าจำได้บ่
เออ
เก้าเก้าหนึ่งสี่เขียนให้เพิ่นแน่ของเพิ่น
เอาเจ้าคือบ่เอากล้องเจ้ามา
งวดที่แล้วก็ให้หนึ่งสี่อยู่แม่
อืม
เออแม่งวดที่แล้วเราก็เขียนอยู่ขี้ดินให้หนึ่ง
แม่
ลืมแล้วบอก
จะ มันลูกจะมันปึกปึกหนาสมองบ่เลื่อนแม่อีพ่อ
ย่างเก่าหนึ่งสี่กะโยในอัน
เอามามาเขียนให้เพิ่นนะเขียนให้ข่อยแน่ข่อยสิโซ่นี่จะมันอีพ่อเพิ่นศูนย์ให้ข่อย ว่าข่อยว่าเว้าเก้าหนึ่งสี่ข่อยลืม
ลูกสาวเพิ่นลืม
เราจนอดบ่ได้
อดบ่ได้เอาเอาลูกสิเว้าละเด้อบาดนี่เด้อเย็นเบิดแล้วโอ้ย
ตื่นหมด
ตื่นเบิดมาเยอะกวน
ว่าแม่นสิได้แล่นนี่
เป็นน้ำผู้ขาใส่ชุดอันนี้ผู้ขา
ให้แต่ใจดี ผู้เฮาให้แต่ใจดี
มันย่านลูกหลานบ่ได้ยิน
เออย่านลูกหลาน
ลูกหลานบ่ได้
บอกว่าให้เว้า
บอกว่าให้เว้าเพิ่นใดก็บ่คิดออกจากเทีย
ก็บ่บอกแล้วเนาะให้เว้าให้เว้า
บอกว่าเก้าหนึ่งสี่
อันนั้นแม่นอีหลีละพี่น้อง
จนว่าโดดกอดเลยไปเตี้ย
จนว่าข่อยโค
ทับเลยเนาะถึกทับเจ้จินดาเลยนะจ๊ะ
โอ้นี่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 
อันนี้อันนี้จะพุ่มปูเดือ
นี่ค่ะข่อยฟันตัวนี้
ที่เอาไปใส่กันนั่นแหม
นั่นเห็นบ่ตรงเป๊ะบ่
ข่อยลืม
เจ้าก็คือจังหวัดลืมปวดลืมเหลียเนาะจนปูศูนย์
จนปูศูนย์แหม่อันแต่ว่าใส่สุดสีเหลืองคิดน้ำสุดแหม่เลยลืมเก่าหนึ่งชีของ
ไปอยู่แล้วบ่เมียดติงเอาจนว่าแบนแป๊บแดง
ว่าจิจ้อยกับข้าวนี่ละปูปีนขึ้นมึงคือลืมดีจนเล่าจนเล่าสิตกนะ
เว้าให้เว้าให้บอก
นึกว่าออกเลยค่ะ
เรายังว่าให้ย้ำให้ย้ำ
เราบอกบ่ได้เราบอกบ่ได้เราก็ยังว่าเรา
เห็นบ่
เราซื้อบ่ได้บ่แม่นว่าซื้อดิ
เราซื้อบ่ได้เรา
เราบอกบ่ได้เราให้ลูกสาวบอก
กับผู้ขาก็ลืมเนาะคิดน้ำชุดผู้ใดผู้พิมพ์มาว่าชุดนี้มันเจ้าที่อั่น
สวยคัก
ตื่นย้อนชุดเจ๊จินดาตื่นอีหลีพี่น้อง
หิวน้ำปะทีนี้มนต์เอาน้ำให้เพิ่นกิน
เอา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 น้ำให้เรากินเลยเฮ้ยจนละขึ้นขี้คว่ำแหม่จนนึกได้ว่าเก้าหนึ่งทีเนี่ยนะพี่น้องเอ้ย
เออเออที่เฮาบอกกันคือมือมื้อนั่นล่ะมาพ้อกัน
เอา นี่แล้วค่ะเนาะที่ลืมเบาก็คือเก้าหนึ่งสี่เนาะพี่น้อง นี่ละค่ะ นี่ละค่ะ มันนี่ของเจจินดาพุ่นนะค่ะพุ่นนะของคนงาม
นั่น
อันนี้จะตองวดเนาะค่ะ
อันนี้แต่ก็ต้องงวดเนาะค่ะเนาะ
เดี๋ยวถ้าบ่ได้กินเหล้าถ้ามึงถ้ามึงถ้ามึงถ้าบ่ได้กิน
เอามาเป็นสิบสองไหพุ่นแล้วเนาะนี่เราก็เอามาละเด้
เอามื้อนี้กินบ่
กินบ่
กินนะ
มื้อนี้กินบ่
มื้อนี่คือมึงคือบ่ให้กูกินเอามาแม่
ออกเลขออกไม่ได้กินทำมึงมึง
ว้ายแกมาฟอนเออเนาะ
บ่นั่น
ว้ายฟอนอะไรอีพ่อบ่ต้องยาน ลูกผู้นี้น่ะสิเอาเรามาให้แล้วสิเอาจักให้อืม
บ่มื้อนี้บ่กิน
ฮะ
มื้อนี้บ่กินกินบ่ได้
คันมันออกก็แก้มาโลดแล้ว
ถ้าเงินออกบ่ได้กินเถอะเบิ้งเถอะเบิ้ง
ว้าย
แต่ว่าให้ออกกับปูเด้อกัน
แต่ถ้ามาให้ออกเด้อเด้อคันบ่ออกกับปู่ตั้งให้ออกเด้
คันปูบ่ให้ออกลูกหลานก็บ่ได้มีทรัพย์ซื้อ
บ่มีทรัพย์ซื้อมาแล้ว
ปูเด้อ
เลขออกปุ๊บก็ได้เงินปุ๊บก็สิเฮพาผู้มาฟ้อนรถกินเหล้าเมารถ
ได้กินฮอดลาบงัว
กินฮอดลาบงัวผู้แล้วโอ้ยมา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 หาลูกโอ้ยมามามาโอ้ยพ่อข่อยใจดีคือหยังนี่มามามา
บอกว่าไม่พูดให้พูดเครื่องแล้ว
ว้าย
เออเครียดตอนนั้น
อุ้ยลูกขอโทษอีพ่อลูกลืมใจดีเด้ออีพ่อเด้อ
โอ้ยอีพ่อเฮาใจดีอยู่ดอก
ลูกหลานก็เป็นจังซี่ล่ะ
ลูกหลานก็เป็น
ถ้าลังเทียลูกหลานก็ลืม
ลูกหลานลืมนี่บ้างแม่ตีนี่
ป่วย
บ่ต้องเครียดแต่ว่าปูแบบไม่ลูกหลานเด้อลูกหลาน
อย่าให้พูดอีกเด้ออย่าให้พูดอีกเด้อ
หักลายหักผู้ชายเพิ่น
โอ้ฮักลูกชายแฮง
เออ
เครียดให้อันลูกสาวเว้าบ่ฟังความ
ฟังปังเนาะเนาะฟังมันได้ดังเลยเนาะอย่าเปลี่ยนมัน
กูสิให้ออกอยู่กูสิให้ออก
ใจมันเลยออก
สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งกูสิให้ออกอยู่กูสิให้ออกอยู่กูบ่เว้าเด้อกูบ่เว้ากูไม่เว้าแล้วนะกูไม่เว้าแล้วนะเออเออ
ให้มันได้ราคาไม่ได้เขียนหอย
ลูกหลานสิได้มาแห่มาหยังให้ออก
ไม่ ให้มันปังปัง
เจ้าเสียใจผู้นี้ก็ได้
อย่าให้มันออกข้างหน้าให้มันออกข้างหลัง
สิให้น้ำกันเลยเด้อ
อืม
สิให้น้ำกัน
ลูกชายก็สิให้
อืม
เอ้ยอย่าพาลูกให้
เนาะมันเนาะกูเนาะ
อย่าพาลูกให้เด้อลูกหลานรับทราบ
ดีใจแล้วดีใจดีใจว่าบัดนี้ดีใจเนาะ
กูบ่โกรธกูบ่เคือง
เออ
สาธุปู่
โอ้ยพ่อสิมาโทษมาโกรธลูกได้
กูบ่ได้กิน
บ่ได้กิน กินบ่ล่ะ
กูบ่ฮู้
กินกินบ่กินบ่กินบ่
ให้แต่กูไปกอดกูก็บ่ฮู้กูก็บ่ได้กิน
สามตัวกินเนาะ
ไปกอดไว้
ก็เลยไปกอดตัวนั้นไว้เราเลยเสียใจ บอกแล้วว่าอย่าให้เราเสียใจเถอะเอางวดนี้
เอางวดนี้อีพ่องวดนี้
งวดนี้แม่งวดนี้แม่งวดงวดที่มันมาแล้วบ่หนูก็ต้องเสียใจคนบ่ถือแล้วไปเอาเข้างวดนี้กูเข้างวดนี้จังเลยตามตัวไทย อย่าปูจะไปกอดไปทางหน้ากอดไปทางไอ้เดี๋ยวมันก็สิได้
ตัว
ก็บ่บอกเนาะ
เออก็ลืม
บอกไปก่อนไปก่อนก็ไปแล้ว
ก็ลืมบ่อนลูกก็บ่อนนั่นเนาะบ่สลาด
ปูเล่า
บัดนี้บอกแล้วเด้อบอกแล้ว
เออเออ
อืมบอกแล้ว
บอกให้เข้าใจนะ
มาเว้าเว้าให้เราเข้าใจเก้
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วบัดเข้าใจแล้ว
เข้าใจ แล้วปูเด้ออีหยังกระจ้างให้ลูกหลานได้ถือถือถือซื้อให้ได้
ไปบอกเข้าเลขหกตัวไปบอกเลขหกตัวก็บอกศูนย์
พอพอพอจบแล้วพอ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 จบแล้ว
จบแล้วบ่
จบแล้ว
พอ
บอกแล้วบอกแล้วดีเกินไป ดีเกินไปฝันจังซี่นะพี่น้อง
นี่เด้อค่ะ คือเลขพุ่มปู่เดื่อ เพิ่นก็ฮ้องขึ้นอย่างแห้งเนาะค่ะ เป็นหยังคือบ่บอก
เห็นตัวนี้เห็นตัว
ให้เลขเก้าหนึ่งสี่ว่าซั่นพี่น้อง เอฟ ซี มากระจัดขัดกระพานเด้อค่ะ ทั้งสองเฮาเป็นเพียงสื่อกลางให้แนวทางเท่านั้นผิดถืกก็บ่ว่ากันเด้อค่ะ เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทั้งช่องแม่น้อยพารวยเนี่ยเด้อค่ะแม่น้อยพารวยก็สิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆมาให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮาได้เบิ่งต่อไปเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็สิขอจบคลิปเอาไว้เพียงแค่นี้ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮาโชคดีในมื้อวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์นี้กันสุขุสุคนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ